สวัสดีครับ ผมบอส โสรัตน์ เดโชพล รองกรรมการฝ่ายบริหารระดับแพลทินัมในธุรกิจ MGM ศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ผมว่าวันนี้หมดยุคของการซื้อประกันรถแบบเก่าแล้วครับ เชื่อไหมครับ ผมเองก็เคยซื้อแบบไม่เข้าใจนะครับ ซื้อแบบไม่ได้รับส่วนลดมาก่อนเลย เพราะว่าตัวผมเองก็ทำงานเยอะไม่มีเวลาเปรียบเทียบและหลายที่ จนผมได้เข้ามาศึกษาในธุรกิจ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์แล้วทำให้ผมรู้ว่าเพียงแค่เราสมัครสมาชิกก็สามารถซื้อประกันรถได้ใน rate ตัวแทนได้รับส่วนลดทันที และที่สำคัญครับ เรายังหารายได้ สามารถแนะนำบอกต่อนะครับ สร้างรายได้บนแผนธุรกิจ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ได้อีกด้วย ผมผ่านประสบการณ์มาหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือบริหาร สาม ธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอเจนต์รับฝากขายให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ชื่อว่า Wish Property รวมถึงสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ เป็นผ้าลูกไม้แฟชั่น ชื่อว่า Intertech Fabric ธุรกิจ Car Care ครับ บริการล้างเคลือบสีรถยนต์ ชื่อว่า Retroism แล้วผมเองก็เคยผ่านธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมก็เคยผ่านมาแล้ว แต่ทั้งหมดที่พูดมานี้ไม่ตอบโจทย์ชีวิตผมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ พอเวลาเราตำแหน่งสูงขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบ รวมถึงการประชุมต่างๆ ก็มากขึ้นตามไปด้วย ทำให้ผมไม่มีเวลากับครอบครัว ไม่มีเวลาได้พักผ่อน พอตามหาเวลาที่อิสระมากขึ้น ก็มาทำธุรกิจส่วนตัวอย่างที่เล่าไป แต่ท้ายที่สุดรายได้ก็ไม่ตอบโจทย์ บางช่วงรายได้สูง บางเดือนรายได้ตก อย่างเช่นสถานการณ์โควิดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ทั้ง สาม ธุรกิจผมรายได้ตกลงเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ ผมเลยตามหาธุรกิจที่มีรายได้ที่ดี มีอิสระทางด้านเวลา และที่สำคัญครับ มีความมั่นคงสูง ผมเลยมีโอกาสได้มาเจอธุรกิจ MGM ที่ตรงกับสิ่งที่ผมต้องการ ผมเข้ามาศึกษาครับ แล้วทำแบบจริงจัง สามารถประสบความสำเร็จได้เร็วมาก ผมสามารถปรับขึ้นระดับหนึ่งได้ภายใน หก เดือน และมีรายได้ต่อเดือนเกิน หนึ่งแสน บาท ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สิบหก เดือนเท่านั้น และปัจจุบันนี้ผมมีค่าสายงานเกิน สองแสน บาทต่อเดือนไปแล้วครับ ธุรกิจของเราผมขอใช้คำพูดว่าเป็นธุรกิจประกันรูปแบบใหม่ สามารถสมัครสมาชิกแล้วซื้อประกันต่างๆ ได้ในเรทตัวแทนรับส่วนลดทันทีครับ เรามีบริษัทประกันชั้นนำมากกว่า สามสิบ บริษัทให้เลือก เรียกว่าสามารถเปรียบเทียบข้อเสนอได้ตรงความต้องการ ครบจบที่เดียวเลยครับ ปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกในระบบมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น คน และมีสำนักงานถึง สี่สิบแปด สาขากระจายอยู่ทั่วประเทศครับ เราได้พัฒนาระบบออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ขยายงาน นามบัตรออนไลน์ สื่อคอนเทนต์ การตลาดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกตัวแทนให้สามารถขยายธุรกิจแนะนำบอกต่อได้ง่ายขึ้น เรามีระบบการฝึกอบรมที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการฝึกอบรมแบบ one on one coaching การสอนงานแบบตัวต่อตัว ไม่มีประสบการณ์ก็ทำง่ายครับ เราจะสอนกันตั้งแต่พื้นฐานกันเลยทีเดียว เราก็มีการจัดประชุม conference ในหัวข้อต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ บรรยากาศเหล่านี้จะส่งเสริมทำให้ทุกท่านสามารถมีรายได้ที่ง่ายขึ้น ระบบของบริษัทเราพร้อม support ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ไม่มีวันหยุด และคุณก็สามารถเช็คเบี้ยประกันได้ไวมากๆ ผ่านระบบขายประกันออนไลน์ของ เจ็ดสองสี่ Market อีกด้วยครับ ผมเองผ่านประสบการณ์การทำงานมาหลายรูปแบบครับ ผมเชื่อมั่นว่าธุรกิจนี้ดีที่สุดสำหรับผม ธุรกิจนี้มีข้อดีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ของแผนธุรกิจ MGM ที่เราไม่ต้องขายเองไปตลอด เพียงแค่แนะนำบอกต่อก็สร้างรายได้ให้กับเราได้ ตัวสินค้าก็ขายง่ายครับ เพราะว่าสินค้าถูกกฎหมายบังคับให้ต้องซื้อ อย่างเช่นพรบเป็นต้น ที่สำคัญมีความมั่นคงสูงมาก เช่นประกันรถยนต์ เป็นประกันวินาศภัยแบบเบี้ยปีต่อปี ทำให้เกิดการซื้อซ้ำทุกๆปี ใครอยากมีรายได้ที่เร็ว ทำงานง่าย มีระบบรองรับให้พร้อมแล้ว